รีวิวกกอะโวคาโดแน oh uh, uh, uh. ่โอ้ยไม่กอนรีวิวอะโวคาโดอ่ะโอ้ได้เลยทุกคนอะโวคาโดโกระโดโกระโดหรือว่าเมน,นูนี้ <c oughs> ส,มสมมนใจเมนูนี้น oh, okay, okay. เนาะโอโอเคโอเคเร็วเร็ นี่ก็คืออากกอะโวคาโดของเฮาเนาะและนี่ก็จะเป็นสองหน่วยที่เห็นตลอดในคลิปแล้วก็มีแต่เท่านี้แหละทุกคนละเลนเนาะคืออะโวคาโดของเฮาเป็นอะโวคาโดพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองนะทุกคนและที่สําคัญปีนี้เป็นปีแรกที่อะโวคาโดของเฮาเป็ดเนาะเนื่องจากเฮาปลูกมาไลายปีนี่หน่วยนี่ใหญ่แหงง้ำน้ๆนเป็นตะแสบมาต่อที่โซนนี้เนาะคือทุกคนจะเห็นว่ามันบมีใบเนื่องจากเฮาเหือร้านเรืนคู เฮาคิดว่าการบูม the ิใบมันจะส่งสารอาหารให้กับหมากหลายขึ้นแต่มันกระบวนต่างกันเลยนี่ย้อยงามเลยทุกคนโอ้ส่วนนี้คือหลายแหงสวดเลยทุกคนป้าโอ้ทุกคนเห็นบ่อนะโอ้หมายกอดโอ้เห็นบ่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 โอ้บอกกันหลายซะกูเห็นด้วยบ่กูก็ไม่เห็นคือกันเออแต่ว่าโซนนี้นี่มีหลายแหงโอ้คักค่ะค่ะค่เรากระแวะมาลงกับกระตายก่อนเนาะไอ้เก้ยวเนี้ยเงี้ย เงี้ยวเอี้ยกระต่ายตื่นจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ <c oughs> บ๊ายบาย